สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำวิธีการ ปลูกนะครับว่านสาวหลงนะครับที่ขึ้นชื่อว่าว่านทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับที่ปลูกยากและดูแลยากที่สุดนะครับหลายคนที่สั่งจากเพจนะครับ แทนคุณว่านไทยหรือเพจว่านสาวหลงมหาเสน่ห์นะครับของผมจะมีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะครับถ้าเป็นทาง เฟซบุ๊ก ก็เพจว่านสาวหลงมหาเสน่ห์นะครับถ้าเป็นและก็อีกเพจหนึ่งนะครับแทนคุณว่านไทยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมานะครับบอกเคล็ดลับนะครับเลี้ยงยังไงนะครับให้รอดนะครับขยายพันธุ์ ได้เร็วไวด้วยนะครับใช้วิธีนี้นะครับหลายคนได้ไปนะครับเนี่ยฮะ บางท่านนะครับก็จะจัดแพ็คเป็นกระถางนะครับกระถางไปนะครับบางท่านก็จะได้ไปเป็นถุงแบบนี้นะครับเพราะแต่ละพื้นที่ถ้าเป็นโซนกทมส่วนมากผมจะเอาเป็นแบบถุงให้จะดีกว่านะครับเนี่ยมันเป็นต้นแก่มันจะมีไหลออกมานะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ตายนะครับเพราะว่ามันต้นแก่แล้วนะครับ เนี่ยเราจะเห็นไหลของเขานะครับอยู่ในถุงนะครับขึ้นมาเต็มอย่างนี้นะครับนี่คือนะครับเขาพร้อมที่จะแทงหน่อขึ้นมาเต็มถุงเลยนะครับนะฮะนี่ฮะบางหน่อออกมายันนี่เลยนะครับนี่นะฮะ ว่านชนิดนี้นะครับในสมัยก่อนเขาบอกว่าปลูกยากที่สุดเอาใจยากที่สุดเลี้ยงยากที่สุดนะครับต้องบอกได้เลยนะครับถ้าใครไม่รู้เคล็ดลับวิธีของเขานะครับ ต้องบอกเลยว่ามีแต่เลี้ยงแล้วไม่รอดนะครับตายอย่างเดียวนะครับนะฮะในโซนกรุงเทพนะครับมันอากาศค่อนข้างที่จะ ร้อนนะครับนะฮะไม่ค่อยเป็นธรรมชาติโซนนั้นก็จะเลี้ยงยากหน่อยนะครับแต่นะครับถ้าใช้วิธีนี้นะครับยังไงก็รอดแน่นอนนะครับนะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับเนี่ยเมื่อได้ว่านสาวหลงก็ให้แกะออกจากถุงพลาสติกที่ผมห่อไปนะครับนะฮะ เตรียมกระถางนะครับกระถางปากกว้างๆนะครับ เอาสิบนิ้วสิบห้านิ้วสิบเจ็ดนิ้วนะครับยิ่งดีนะครับนะฮะของผมตัวนี้น่าจะอยู่ราวๆประมาณสักสิบห้านิ้วนะครับนะถ้าจำไม่ผิดนะครับนะฮะ อ่านี่ตัวตัวนี้คือแปดนิ้วนะครับกระถางแปดนิ้วนะครับนี่ดินที่ผมใช้เตรียมนะครับนะดินนะครับการปลูกต้องใช้ดินใบก้ามปูหรือดินขุยไผ่นะครับ ถ้าใครเป็นมือใหม่แนะนำ ถ้าใครอยากจะมาทางสายนะครับปลูกต้นไม้ปลูกว่านมงคลนะครับต้องมีเครื่องมือนะครับวัดค่าในดินนะครับ นะฮะเวลาซื้อมาแล้วมันอาจจะเค็มหรือเป็นด่างนะฮะอันนี้สำคัญเลยนะครับนะจะทำให้ว่านเรานั้นเหลืองเหี่ยวตายนะครับรากเปื่อยเน่าได้นะครับ นะฮะที่สำคัญนั่นคือดินนะครับดินเนี่ยต้องให้ค่าเป็นกลางนะครับนะฮะเคล็ดลับนะครับผม เราจะสังเกตได้ยังไงนะครับว่าค่าเป็นกลางนะครับก็นะฮะก็ฉีกถุงดูมานะครับถ้ามันดำเกินไปแน่นอนครับมันเค็มแน่นอนครับ มันเป็นดินเค็มแน่นอนนะครับให้เรานะครับอ่านะฮะ ใช้น้ำนะครับใช้น้ำรดนะครับอ่าเอาใส่นะครับเอาใส่ตะข่ายหรือผ้าผ้าสเลมแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเทดินใส่นะครับและใช้น้ำใส่บัวรดนะครับ รดทิ้งไว้สักนะครับสองคืนถึงสามคืนนะครับรดเช้าเย็นรดเช้าเย็นเลยนะครับยิ่งบ่อยยิ่งดีนะครับ และวันที่สี่ค่อยนำมาปลูกนะครับเพราะมันจะล้างความเค็มของอ่า ไอ้พวกแกลบดำพวกขุยมะพร้าวนะครับจริงๆแล้วว่านสาวหลงนี่ไม่แนะนำให้ใส่ขุยมะพร้าวนะครับดินที่มีส่วนผสมของขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวไม่แนะนำนะครับจะทำให้ว่านตายนะครับหลายคนไม่รู้นะครับอ่าแต่วัสดุพืชที่ใช้ทำให้ว่านนี้งอกงามดีนั่นก็คือใบก้ามปู นะครับทางอีสานเรียกต้นสำสานะครับใบก้ามปูหรือดินใบก้ามปูยิ่งดีครับดินขุยไผ่ก็ยิ่งดีนะครับจริงๆว่านชนิดนี้เลี้ยงไม่ยากนะครับถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของเขานะครับเดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการนะครับ การ ปลูกกันเลยนะครับ อันดับแรกนะฮะ ได้ว่านนี้นะฮะไปนะครับบางคนนะครับต้องรอวันจันทร์ข้างขึ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมอยาก ให้นะครับ ไม่ต้องรอนะครับวันจันทร์ข้างขึ้นเนี่ยเราค่อยว่ากันนะครับด้วยคาถานะครับที่ให้ไปนะครับคนโบราณเขาจะไม่ค่อยรู้นะครับเกี่ยวกับพวกคาถาที่ใช้ในการปลูกปลุกเสกพวกว่านเหล่านี้นะครับให้มีพุทธคุณนะครับแต่นะครับในใบเอกสารเนี่ยผมให้ไปอยู่นะครับจะไม่ต้องรอวันจันทร์ข้างขึ้นก็ได้นะครับหรือถ้าใครนะครับจะรอก็ไม่เป็นไรนะครับเอาตามความพึงพอใจนะครับแต่ส่วนมากผมไม่อยากให้รอนะครับก็ได้ไปแล้วก็ปลูกเลยนะครับเพราะนะครับว่านเนี่ย นะฮะได้ไปต้องพักก่อนนะครับรดน้ำไว้ในร่มสักคืนก่อนนะครับค่อยปลูกในวันถัดไปนะครับ นะฮะ อันนี้ให้เขาพักฟื้นก่อนนะครับเขาอยู่ในกล่องนะครับอ่า มาเราแกะถุงกันเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่านที่ทางเพจแทนคุณว่านไทยได้ส่งไปนั้นนะครับ นะฮะมีการปลูกการเลี้ยงนะครับจนได้อายุนะครับตามที่เรานะครับต้องการนะครับได้มาตรฐานนะครับนี่นะฮะเนี่ย ท่านจะเห็นไหลของเขาเนี่ยฮะเต็มถุงเลยนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ จะประมาณนี้นะครับเนี่ยนะฮะ จะมีไหลมีอะไรเต็มนะครับวิธี ถ้าแกะแล้วจะให้ดินของเขาแตกออกนะครับ ดินแตกออกนะครับ อ่าเนี่ยอันนี้คือปุ๋ยละลายช้านะครับเนี่ยนะฮะ เหยาะบางๆให้เขานะครับผมนะฮะ เพราะเวลาเขาแทงหน่อใหม่เนี่ยเขาต้องใช้สารอาหารในการอ่ารอเลี้ยงนะครับหรือแทงลำต้นใหม่นะครับอ่านะครับเป็นปุ๋ยละลายช้านะครับนะฮะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับสีเขียวนะครับอ่ะมาดูนะครับ กระถางก็นะฮะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับเราจะใส่นะครับเราจะเอาดินลงสักครึ่งกระถางก่อนนะครับไม่ควรฝังลึกเกินไปนะครับเนี่ย ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะฮะ ครับ ชิดขอบกระถางเห็นไหมครับ มันจะอยู่ราวๆประมาณนี้นะครับวิธีการปลูกนะครับส่วนไหลของเขาเนี่ยที่โด่ออกมานี่นะครับนี่นะ โผล่ออกมานี่ครับอ่าอันนี้ไม่ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ดินนะครับดิน นะครับ ดินโรยรอบๆนะครับ แนะนำเป็นกระถางยิ่งปากกว้างยิ่งดีนะครับมันจะได้ แตกหน่อขยายพันธุ์เร็วนะครับ เขาก็จะเป็นกอขึ้นนะครับ แล้วก็สวยงามนะ ประมาณนี้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับนะฮะ นะครับต่อไปเขาก็จะแตกหน่อแทงหน่อขึ้นเต็มเลยนะครับโซนนี้นะครับเพราะว่าไหลของเขาที่อยู่ในถุงเยอะแล้วนะครับ อันนี้นะครับนี่นะครับ วิธีการดูแลก็รดน้ำนะครับเช้านะครับถ้าตอนเย็นไปดูแล้วยังมีความชื้นเปียกอยู่นะครับหรือเราปลูกด้วยดินที่แฉะอย่างนี้นะครับยังไม่ต้องรดน้ำนะครับเพราะดินในในก้นถุงนั้นยังเปียกอยู่นะครับ นะฮะต้องมันสังเกตนะครับถ้ารดน้ำเยอะไปก็ว่านก็จะเหลืองเหี่ยวตายเน่าได้นะครับ นะฮะ ควรปลูกไว้ในร่มนะครับร่มนะครับร่มหรือแดดลำไรนะครับโดนแดดช่วงเช้าแรงๆในช่วงสี่โมงถึง บ่ายสามนี่ไม่ได้เลยนะครับใบเนี่ยอาจจะเหลืองไหม้เลยนะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับถ้าว่าน นะครับโดนดินเค็มตัวนี้จะเหลืองเลยนะครับเหลืองไหม้นะครับต้นอ่อน นะครับต้นอ่อนจะไม่เขียวสวยอย่างนี้นะครับ ถ้าว่านต้นแก่ก็จะเป็นนะครับนี่นะฮะเนี่ย ใบก็จะเหลืองนะครับอันนี้มันเป็นต้นแก่เขาต้นพ่อต้นแม่นะครับก็จะเหลืองยุบไปอย่างนี้นะครับเป็นธรรมดานะครับ นะครับนี่นะฮะ อ่าอันนี้คือต้นแก่นะครับถ้าจากดินเค็มให้สังเกตดูตรงหน่อแล้วก็ต้นอ่อนที่แทงขึ้นนะครับมันจะเหลืองแล้วก็ไหม้ไปนะครับถ้าดินเค็มนะครับก็ควรเปลี่ยนดินนะครับหรือเอาดินไปรดน้ำนะครับออกให้หมดนะครับประมาณทิ้งไว้สามคืนนะครับรดน้ำให้เปียกโชกเลยนะครับแล้วก็ผึ่งตากแดดไว้นะครับ เพราะดินนั้นมีความเค็มสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับวิธีนะครับในการปลูกว่านสาวหลงเลี้ยงว่านสาวหลงนะครับเนี่ยแค่นะครับทำแบบนี้นะครับว่านท่านก็จะงอกงามนะครับแล้วก็ขยายพันธุ์ไว้ใช้นะครับว่านชนิดนี้ขึ้นชื่อทางเมตตามหานิยมนะครับเป็นสุดยอดว่านทางมหาเสน่ห์อีกด้วยนะครับหากปลูกไว้ก็จะทำมาค้าขายร่ำรวยนะครับดึงดูดผู้คนเข้าหานะครับโบราณมักใช้ใบของเขานะครับพกติดกระเป๋าสตงสตางค์นะครับเชื่อว่าจะดึงดูดเงินทองนะครับ เข้าหาตัวผู้ครอบครองนะครับ แถมว่านนี้ยังเป็นมวลสารหลักในการสร้างเครื่องรางของขลังทางเสน่ห์เมตตามหานิยมทุกชนิดจะขาดว่านชนิดนี้ไม่ได้นะครับ อ่านะฮะ อ่ะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับและกด subscribe หรือกดติดตามนะครับผมแทนคุณว่านไทยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ